สวัสดีพวกผมนะปอนจากช่อง Y-P VLOG นะ เปิดแบบใหม่นะวันนี้ก็อยู่ในรายการ เปิดกล่องใน EP ที่ 9 นะครับ นะครับ วันนี้ก็มา เปิดกล่องเป็นกล่องบัลลือนะครับเป็นกล่อง เก้าอี้สำนักงานรูปเบียร์ CEO ครับ CEO ยูทูบเบอร์นะ ชื่อไม่ดังนะฮะชื่อไม่ดังเลย นี่ครับ นี่ครับดูรายละเอียดนะครับสวยงามนั่งนะก็เก้าอี้ก็เอาไว้นั่งครับ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ยืนหรือยังไงครับทำไมเหรอ คำแนะนำนะไม่ควรดัดแปลงเดี๋ยวมันจะดัดแปลงนะดัดแปลงเขาบอกห้ามดัดแปลงจะดัดแปลงเลย แล้วที่ประเด็นนะดูสติกเกอร์รับประกันนะรับประกัน0 ปี รับประกันเขาจะผลิตมาจากประเทศจีนนะจีนเราอยู่แล้วนะ แล้วกูเป็นในจุดขายนำเข้าโดยบริษัท ไม่จ่ายเขาไม่ได้จ่ายนะเราไม่อ่านดีกว่าที่อยู่นะ นี่บลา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  แถวบ้านด้วย ที่สั่งไปนะ ที่อยู่แล้วไม่รู้นะว่าที่อยู่ ที่แบกสีดำนะสีดำไป ก็ ดูภายนอกกันดีกว่านะ เรียบร้อยนะฮะกล่องพังไปแล้วล่าสุดนะ การขนส่งโอ้โห โอ้โหเปียกน้ำด้วยล่าสุด เปียกน้ำอะไรเนี่ยฮัลโหล ส่งจากเบสเอ็กเพรสนะเพิ่งมาเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะครับก็มาอัดคลิปเลยแล้วกันนะก็แสงอาจจะไม่ค่อยสวยมากครับเพราะว่าผมไม่ รีวิวข้างบนนะมันห้องมันไม่พอนะฮะผมจะไปข้างล่างนะ ไม่ใช่ห้องต่ำ การทำงานผมใช้นะเป็น ห้องอีกห้องหนึ่งเนาะ มันไม่ได้ ใช้ร่วมกันนะยังไงนะโอเคนะ ก็ไม่ได้เอาคัตเตอร์อันเก่ามาด้วยเดี๋ยวผมแป๊บนึง เดี๋ยวผมมาเอานะเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึงคัดกล้องก่อน แล้วนะครับนี่ผมได้คัตเตอร์มาเรียบร้อยแล้ว แต่กว่าจะได้มานะยากลำบากจริง กว่าจะได้มานี่ โอเคครับไป เราไปเริ่มกันเลยนะครับเปิดกันเลยครับ ไม่มีใครไม่มีขาตั้งกล้องนะผมซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดนะไปดูคลิป EP ครับ EP หน้าก็จะ มี EP ไม่ spoil 10 11 12 13เนี่ยมา12 13วันนี้ แล้วยี่ไปที่ท้ายเลยนะว่า ตอนนี้ก็สั่งไปของจาก มันยังไม่มานะวันนี้มาก่อนรีวิวอะไรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับก็เป็น EP ที่ 9 นะ อ่ะกันเลย อยากจริงใช้มือเดียว เหมือนเมื่อก่อนเลยที่แรกที่ไม่มีโต๊ะนะเอาวางบนโต๊ะไม่ได้โต๊ะเล็กไป เอาวางกับพื้นขอโทษอภัยด้วยท่านผู้ชม โอเค แนวนอนมันค่อยๆง่ายหน่อยแต่ก่อนผม โง่เองนะครับจะถ่ายแนวตั้งมันถ่ายยาก ครับไป ภาพอาจจะไม่ชัดมากนะครับแสงไม่พอกล้องไม่ดี ไม่ perfect โอ้โหเปิดเรียบร้อยนะฮะ very good กล่องสภาพกล่องว่าใช้ได้แต่เดี๋ยวไม่ใช้ต่อได้ไม่ได้เลย ว้าว very good ว่าประกอบยากแน่เลย อะไรก็มาก่อนมา นี่ออกมา ไปเนี่ย อะไรออกได้ไหม ออก อันนี้ออกก่อนแล้วกันเป็น ขาตั้งนะ เอาก่อนแล้วกันข้างๆล่างก่อนโอเคมาต่อ มาอีกมาก่อน อันนี้อะไรอ๋อมันจะเป็นพนักพิงมือนะ เพราะว่ามัน ข้างล่างมาเลย คู่มือนะครับ บลาบลาบลา ยี่ห้อนี้นะเขาไม่ได้จ่ายผมวางไว้ก่อน นะทุกอย่างเลยผม โอ้ ก็จะเป็นล้อส่วนล้อแต่พวกนี้นะ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย กล้องกากมากเลย โอเคครับวางไว้เหมือนเดิม วางไว้ กล้องไม่โฟกัสเลยใช้กล้องก่อนนะครับไป มาก่อน อันนี้น่าจะเป็น มีอีกนี่ แท่นอะไรเนี่ยครับอ๋อเป็นแท่นในปรับระดับนะ ระดับ ทำยังไงครับเนี่ย โอเคครับอันนี้ก็เป็นพนักพิงหลังนะ โอ้นุ่ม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 มากตะข่ายเป็นตะข่ายเป็นตะข่าย ก็เป็นเบาะโอ้โหยกคนมือเดียว เอานอนแล้วกันนะนอนลง โอเค เอามันออกมา ออกมา ออกมา นี่ก็หมดแล้วครับโยนทิ้งไป โคตรเร็วเลย นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนกล้องเป็นกล้องนั่ง ไม่ได้ตานี้ไม่ได้ ที่ไม่ปังมือเฟก็ เยอะนี่อ่ะ มา เราไปทำอะไรกันมา นี่คุณผู้ชม เกือบพอดี ผมไม่เต็มนะ ดูการประกอบให้ เอาของชิ้นใหญ่แกะออกแล้วกัน ออกก่อนนะของชิ้นใหญ่ออกก่อน เบาะนะ ภาพค่อนข้างดี อาจจะมาหาง่ายแหละ ดูเอง นุ่มมากนุ่มมาก ไม่ได้กูเลย ไม่ได้กูไม่ได้กู รับที เขินเลยทีเดียวนะ เอาที่ออกได้ออกก่อนนะ แก้ออกหน่อย โอ้ยเสียงดัง บอกให้สัก บอกพนักพิงออกหมดเลย ไม่เห็นผมแล้วมัน ไอ้ไฟ ขยะโอ้ขยะเพียบเลย วางไว้ก็นะครับ นี่ก็เป็น สกรูนะ บางเฟรมกล้อง จะไม่ใช่มันออก นะครับ หนามาก โอ้ โอ้นี่คือ ข้างนอก โอ้เย็นเย็นเย็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นตัวต่อ จระบีด้วยใช่แหละ ทำยังไงครับเนี่ยผมจะไม่ยุ่งนะ ต่อแบบมั่ว โอ้เอาไปเยอะมาก16 อันเลยเหรอ ปกติมันต้องมี5 อันเนี่ย เอ้ยปกติมี5 อันก็5 อันไม่ใช่6ไปนับโอ้โหนับเลขตกเลขอีกแล้วเนี่ย ตกเลข เอาเป็นไงนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ สุดยอด very good เป็นไงครับ ไม่เห็นไหมครับ ก็ไม่ได้คลิปนี้คลิปตอนที่แบบมันกรอบนะ ก็มาใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะ แต่คลิปมันก็ยาวเกินไปนะอยากหาตัดอะไรพวกนี้ก็เสียเวลามันน่าเบื่อ ดูนี่ครับของอะไรนะดู นะ เบาะข้างนุ่มนะ นี่ก็ค่อนข้างหนานะเป็น นี่ก็ ซอแบบสโลปแบบรับหลังนะครับ สามารถขยับได้หมดเลย นั่นค่อนข้างดีเลยนะ ดีกว่าตัวเก่าผมอีกเดี๋ยวให้ดูตัวเก่าผมนะอันนี้คือ เป็นตัวที่ผมใช้ตั้งแต่ ผมไม่ได้ทำ YouTube เลยอะแบบใช้ในการแบบนั่งทำงานเรียนแล้วก็ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ผมใช้มาแบบ 4-5 ปีได้ อยู่กับผมนานมากแต่ผมก็ยังไม่ทิ้งนะเพราะ มันมี story นะครับเพราะผมได้มาผมไม่ได้ซื้อด้วยเงินผมเองนะ ได้เขาผมมาก็ให้ผมนะเมื่อก่อนตอนเด็ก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 มากๆนะผมได้ของเล่นมาครับ รู้จักนะคนรู้จักนะ ป้าได้มาให้นะ ก็แถมนี้ให้ด้วยนะเวลาตอนโตใช้งานนะตอนนี้มันทรุดโทรมากๆนะ แล้วผู้ชมก็ถามว่าทำไมผมถึงเล่นนะสนุกครับ เหงา ไม่ได้ทำอะไร อี หนุกจังเลย เนี่ยโดนด่าแน่ไป ครับไปนี่ ดูแป๊บนึงสักครู่ นี่ไง อ๋อ เอา จบแล้วไว้นี่ เอา ไอ้ตัวเก่า มันเตี้ยเลย ความเก่ามันขังครับทุกคนก็ดูเอาครับ ขังแค่ไหนกันเชียว ใส่หมวกครับ โอ้โหเฟี้ยว ใส่หมวก การเชียร์ ตัดมาใหม่มันโอ้โหเขาเป็นคนแบบแอคเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวนี้ก็ได้ฟรีนะ ถ้าตัวใหม่ก็มา ไม่บอกใครอะไร เขาไม่ได้จ่ายผมนะไม่ได้จ่ายนะดูพูดกับพวกเรื่องเก้าอี้พวกนี้ไม่ได้สปอนเซอร์สักบาทเลยนะ นี่ก็ดูว่า110นะ พังหมดแล้วไอ้พัง แข็งมากนะ ได้ข้อมือบอก เสียงก็เสียงแอดแอดแอดนะ พังด้วยนะแต่ก็นะเก่าจริง 4-5 ปีนะแต่เขาใช้ได้นานใช้นานกว่านั้นนะหลายปีเขาก็ใช้ต่อ ล้อมันก็พัง ล้อมันหายไปล้อหนึ่งด้วย ล้อมันหาย ล้อมันหาย น่าจะไม่เห็นหรอก ก็ครับ ต้องเริ่มจากจุดนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะ จนถึงตอนนี้ก็ทุกยอดวิวทุกยอดไลค์ทุกยอด subscribe ก็มีค่ากับผมมากเพราะผมทำนะฮะเด็กๆไว้แบบ เก็บความทรงจำไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะในชีวิตประจำวันบล็อกผมทำอะไรบ้างนะ นี่ผมไม่ได้แบบคนร่ำรวยผมไม่ได้ดูนะ ผมทำด้วยตัวเองทำมาเพื่อ จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้ผมซื้อมาผมเปิดกล่องพวกนี้ผมซื้อมาเพื่อใช้งานนะใช้งานโอเคใช้งาน you know ไม่ใช่มา ผมมาเก็บความทรงจำว่าเก้าอี้ตัวนี้ของชิ้นนี้ว่าผมซื้อมาแล้วผมซื้อมาตอนไหนตอนไหน วิธีการแบบซื้อมาความทรงจำแบบวันหนึ่งมันแบบมันหายไปอะครับพอมันหายไปปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรดูมันก็แล้วก็ YouTube ก็เป็นที่คลังเก็บวิดีโออย่างหนึ่งของผมเลยนะถ้าใครอยากถ่าย YouTube แบบเก็บวิดีโอไว้ก็แนะนำเลยนะไม่ต้อง แบบอยากดังอะไรพวกนี้ไม่แนะนำไม่ทำนะก็อยากดังอะไรพวกนี้ มันไม่ YouTube มันไม่แน่นอนครับว่าจะดังไม่ดังอะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเราจะตั้งเป้าหมายทำยังไงจะสร้างรายได้แล้วก็จะทำแบบตามกระแสพวกนี้ผม ผมชอบทำงานอดิเรกแล้วพวกนี้เก็บไว้ความทรงจำไว้ผมก็จะทำแบบไม่ตามกระแสก็ทำแบบใจของผมทำ หลาย YouTube บางคน YouTube หลายๆคนก็ทำแบบตามใจของตัวเองก็เขาก็ดังขึ้นมาได้นะ บางคนก็ทำตามกระแสเขาก็ดังเหมือนกัน ก็แต่แล้วแต่สไตล์ของคนแต่ละคนนะครับต้องเข้าใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแต่ก็มีอะไรมากกันเหมือนเดิมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กด ติดตามช่อง Y-P VLOG ไว้ด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ที่ 21 sub นะก็อย่าลืมดันขึ้นให้แบบเยอะๆหน่อยนะ สัก100 sub ขอปีนี้นะตอนนี้ก็เดินทางมาครึ่งปีแล้วนะ เรายังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของ100 sub เลยสัก50 sub ก็ยังดีนะครับ สู้ๆกันไปนะช่วงนี้โควิดนะนั่งดูกันเหงาๆดูช่อง YP VLOG มานั่งบ่นแล้ววันนี้มานั่งดูผมบ่นผมแหกปากแล้วอะไรไปวันๆนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าไป